ถึงลานหญ้าวิวหลักล้าน เสียงฟ้าร้องแผ่วเบาเหมือนกล่อมใจ แกะของในกระเป๋าทีละอย่าง ต่อสมอปักเต็นท์ไว้กลางไพรกางผ้ารองโต๊ะพับตัวเก่ง เก้าอี้ผ้าใบคือบัลลังก์ของเรา หมอนใบเก่ากับผ้าห่มนุ่มเบา เตรียมพร้อมคืนนี้ใต้แสงดาว เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับไป เตาแก๊สเล็กจุดไฟในยามค่ำชาบูร้อนร้อนพร้อมสามชิ้นย่างเกาหลี มื้อง่ายๆแต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์เย็นเย็น กลิ่นเนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน เสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้
เมนูอาหารค่ำของเราในคืนนี้นะคะ
ไม่มีแสงูนีออนมีแต่แสงฟ้า
ป อัดนะคะแล้วก็กำลังจะทำชาบ
แลู ง
แล้วมีอีกหลากหลายเมนูเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูท่ามกลางตอนนี้
ไม่มีดนตรีมีแต่เสียงใบไม้
ฝนกำลังตกค่ะเพื่อนๆ
ไหว ไหว
จะได้ยินเสียงฝนปรอยๆนะ
เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับไป
เต็นท์เราก็เปียก สวัสดีค่ะเชฟ เชฟกำลังทำอาหาร
เตาแก๊สเล็กจุดไฟในยามค่ำ
ท่ามกลางสายฝน อันนี้ตั้งชื่อเมนูว่า
ชาบูร้อนร้อนพร้อมสามชิ้นย่างเกาหลี
ปูอัด
มื้อง่ายๆแต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์เย็นเย็น
บนเขา
คืนนี้ฝน
ปูอัด
แต่ใจเราชุ่มยิ่งกว่าใต้เต็นท์คืนนี้โลกนั้นบอกอุ่นดีจัง
โอ้น้ำเดือดแล้วค่ะ อันนี้เมนูอะไรต่อไปคะเชฟ ชาบูน้ำดำ ที่เราแวะซื้อที่โลตัสก่อนขึ้นมาน้ำหนาวนะคะ โอ้ หมูสไลด์บางๆ อันนี้คือ สี่สหายของอร่อยนะคะ สี่สหายของอร่อย หม้อกำลังเดือดแล้วค่ะ อาจจะมีเสียงฝนนะเพื่อนๆ เพราะฝนกำลังตกเลย
ถึงลานหญ้าวิวหลักล้านเสียงฟ้าร้องแผ่วเบาเหมือนกล่อมใจ
นี่มีบรรยากาศ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิว ลานให้ชมนะคะแล้วก็ห้องน้ำ
แกะข้างใน กระเป๋าทีละอย่าง
ห้องน้ำสะอาดนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นสองห้อง
ต่อสมอปักเต็นไว้กลางไพรกางผ้ารองโต๊ะพักตัวเก่งเก้าอี้ผ้าใบคือบัลลังก์ของเราหมอนใบเก่ากับผ้าห่มนุ่มเบา
ห้องน้ำมีทั้งหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรีวิวให้ดูดีกว่าห้องน้ำสะอาดค่ะ มีฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น สามารถใช้ไฟได้นะเพื่อนๆ นี่มีไฟปลั๊กไฟอยู่ใกล้ๆค่ะ
เตรียมพร้อมคืนนี้ใต้แสงดา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวลานให้เพื่อนๆชมนะคะ
ว
ตอนนี้ขอขมักเขม้นในการทำเมนูอาหารค่ำก่อนหิว
เสียงฝนโปรยเบาเบาเบา
มาก
เคล้ากับไป เตาแก๊สเล็กจุดไฟ ในยามค่ำ ชาบูร้อนร้อนพร้อมสามชิ้นย่างเกาหลี มื้อง่ายๆแต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์เย็นเย็น กลิ่นเนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟินเสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้าแลบ ไม่มีดนตรีมีแต่เสียงใบไม้ไหวไหว เสียงฝนโปรยเบาเบาเบา เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับไป เตาแก๊สเล็กจุดไฟ ในยามค่ำ ชาบูร้อนร้อนพร้อมสามชิ้นย่างเกาหลี มื้อง่ายๆแต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์เย็นเย็น กลิ่นเนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟินเสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้าแลบ ไม่มีดนตรีมีแต่เสียงใบไม้ ไหวไหว เสียงฝนโปรยเบาเบาเบา ชาบูร้อนร้อนพร้อมสามชิ้นย่างเกาหลี มื้อง่ายๆแต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์ เย็นเย็น กลิ่นเนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน เสียงหัวเราะปะปนกับฝนริน ถึงลานหญ้าวิวหลักล้าน เสียงฟ้าร้องแผ่วเบาเหมือนกล่อมใจ แกะของในกระเป๋าทีละอย่างต่อสมอปักเต็นท์ไว้กลางไพร กางผ้ารองโต๊ะพับตัวเก่ง เก้าอี้ผ้าใบคือบัลลังก์ของเราหมอนใบเก่ากับผ้าห่มนุ่มเบา เตรียมพร้อมคืนนี้ใต้แสงดาว เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับใบ เตาแก๊สเล็กจุดไฟ ในยามค่ำ ชาบูร้อนร้อนพร้อมสามชิ้นย่างเกาหลี มื้อง่ายๆแต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์เย็นเย็น กลิ่นเนื้อยังลอยมากับสายลม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ำคืน
น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน
ของการแคมปิ้งของพวกเรา
เสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้
ตอนแรกเราว่าจะมาพักแค่คืนเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าบรรยากาศทะเลหมอกสวยเหลือเกิน
ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้า
ฟูฟ่องซึ่งเราไม่เคยเห็นที่ไหนคือ เรียกได้ว่า เมื่อเช้าเราโชคดีมากนะคะ
ไม่มีดนตรีมีแต่เสียง
ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมเราได้ทั้งบินโดรนแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ หมอกฟูฟ่อง
เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้า
ตอนนี้เป็นมื้อค่ำในคืนที่สองของกิจกรรมแคมปิ้งของพวกเรา ลูกตาลโฮมสเตย์ที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์
เตาแก๊สเล็กจุดไฟ ในยามค่ำ
มาดูกันค่ะ ว่าวันนี้เชฟจะทำอะไร
ชาบูร้อนร้อนพร้อมสามชิ้นย่างเกาหล
รับประทานค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเชี ฟ
มื้อง่ายๆแต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์
ไหนเชฟกำลังทำอะไรอยู่คะ อันนี้คือกินหมดแล้วนะคะ ยำหมูยอ
คืน
<laughs> กินไปแล้วนะคะ อันนี้คือ ว้าว ข้อไก่ทอดนะคะ ข้อไก่ทอดเนาะ ว้าว ที่อยู่ในหม้อนี้กำลังทำอะไรคะ
น้ำชาบู
ชาบู
เดี๋ยวจะเป็นหมูกระทะ
ชาบูแล้วก็หมูกระทะ เมื่อเช้านะคะ เชฟทำเกี๊ยวน้ำผักกวางตุ้งให้ทาน โอ้โห นึกว่าอยู่ภัตตาคารนั่นเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะ เก็บน้ำเก๊กฮวยเรียบร้อย เมื่อคืนฝนถล่มนะเพื่อนๆ เต็นท์เรานี่แบบเอาอยู่นะ แต่แบบขอบๆนี้ก็เปียกหมดเลย เดี๋ยวให้เพื่อนดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ฟ้ากำลังร้อง
เตาแก๊สเล็กจุดไฟ ในยามค่ำ
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ
ฉันย่างเกาหลี
ตอนกลางวันฝนตก เมื่อคืนฝนตกตลอดทั้งคืน
แต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์เย็น
บรรยากาศดีมาก
คืนนี้ฝน แต่ใจเราชุ่มยิ่งกว่าใต้เต็นท์คืนนี้โลกทั้งบอกอุ่นดีจัง อะไรจะดีไปกว่านี้ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้าแลบ
ด้านบนจะเป็นบ้านพักด้วยนะคะ ที่พักมีสระว่ายน้ำมีหมูกระทะบริการด้วยนะ ด้านล่างวันนี้ เราเหมาลาน เนี่ยค่ะเพื่อนๆลาน อันนี้คือลานชั้นหนึ่งชั้นบนสุด
เตาแก๊สเล็กจุดไฟ ในยามค่ำ ชาบูร้อนร้อนพร้อมเสริมฉันย่างเกาหลี มื้อง่ายๆแต่อร่อยล้นหัวใจใต้เต็นท์กับเธอและเบียร์ เย็นเย็น คืนนี้ฝน
ทำอาหารท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง
เราชุ่มยิ่ง
เมนูต่อไปคือ
เป็นคืนนี้
หมูทะ
บอกอุ่นดีจัง
มาทุ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ของเราเยอะมากเลยเพื่อนๆ
กว่านี้ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้าแลบ ไม่มีดนตรีมี แต่เสียงใบไม้ไหว
มีซิงค์ล้างล้างล้างจานอยู่ใกล้ๆนะ อยู่ด้านหลังเรา รถก็จอดด้านหลังนี้ได้เลย หญ้าเขียวมาก เจ้าของจะดีมากค่ะ
เตาแก๊สเล็กจุดไฟ ในยามค่ำ
อันนี้อะไร อันนี้หมู อันนี้กระทะ กลายเป็น
หมูทะ
<laughs>
เชฟเล่นมุกก็ไม่บอก
หมูกระทะ
หมูกระทะ
เนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน เสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้าแลบ ไม่มีดนตรีมีแต่เสียงใบไม้ไหว ไหว เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับไอ เนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน เสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้าแลบ ไม่มีดนตรีมีแต่เสียงใบไม้ไหว ไหว เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับไอ เนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน เสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มี
เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา เรากำลังจะเดินทางกลับจากน้ำหนาวแล้วนะคะ แต่ว่านี่เพื่อนๆ ทางลงจากตัวน้ำหนาวนะคะ เลยตรงรพสตหรืออนามัยน้ำหนาวนะคะ ลงมานิดเดียวทางโค้งลงนิดเดียว เรามาเจอแลนด์มาร์คแห่งใหม่ค่ะเพื่อนๆ เป็นจุดชมวิวนะคะ เราก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู มีร้านกาแฟ มีร้านอาหารขวามือนะคะ รู้สึกจะเป็นที่พักด้วย แต่วิวสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ วิวสวยมากอยากให้เพื่อนๆมาชมนะ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกนะ มีทะเล
ไม่มีดนตรีมีแต่เสียงใบไม้ไหว ไหว เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับไอ เนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน เสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้า ไม่มีดนตรีมีแต่เสียงใบไม้ไหว ไหว เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับไอ เนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน เสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้าแลบ
ได้พื้นที่ใช้สอยเยอะๆฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้ก็มีเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นแอร์เหรอคะ
และคันสอย
เป็นแอร์
อ่าเราจะมีคอนเอ่อเรามีคอนเซ็ปต์ว่า
เสียงฝนโปรยเบาเบาเบาเคล้ากับไอ เนื้อยังลอยมากับสายลม น้ำจิ้มเผ็ดนิดนิดจุ่มแล้วยิ่งฟิน เสียงหัวเราะปะปนกับฝนรินค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ ไม่มีแสงนีออนมีแต่แสงฟ้าแลบ ไม่มีดนตรีมีแต่เสียงใบไม้ไหว
เราก็มาอยู่ช่วงท้ายคลิป ของกิจกรรมกางเต็นท์ของพวกเราแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่จุดจุดชมวิวทางลงน้ำหนาวนะคะ ตัวอำเภอน้ำหนาวฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวถนนหมายเลข สิบสอง นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นลานชมวิวที่พาเพื่อนๆมาชมนะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราจะกลับแล้วนะคะ จะเดินทางกลับแล้ว อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ก็ภาพสวยๆบินโดรนทะเลหมอกนะคะ กับพวกเราเนี่ยภาพบรรยากาศครั้งนี้ที่เรามาแคมปิ้งเนี่ยสองคืน โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลย อย่าลืมนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปว่าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ที่ไหนบ้าง อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ